สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับ กับคลิป นานาสาระ จากลุงบังนะครับวันนี้ก็โอกาสประจวบเหมาะนะครับ ฝนก็ตกรอกแรกรอกแรกออกไปไหนไม่ได้ ก็ มาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูกันสักหนึ่งคลิปนะครับ ก็พอดีว่า เครื่องปั๊มน้ำที่บ้านนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้จับแยกออกมาแล้ว มันมีเสียงดัง เปิดแล้วมันมีเสียงดังหนวกหูมากเลยนะครับแว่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  ก็ สาเหตุของมันนะครับมาจากก็น่าจะเป็นเพราะว่ามันติดตั้งอยู่ที่พื้นหน้าบ้านนะครับแล้วก็โดนน้ำท่วมไปสองสามรอบ นะครับจมเครื่องสูบน้ำพอน้ำลดน้ำแห้งก็มาใช้ต่อได้แต่หลังๆมานี่เสียงมันดังขึ้นดังขึ้นนะครับพยายามจะหยอดน้ำมันอะไรแล้วก็ไม่หายนะครับก็เลยจำเป็นจะต้องรื้อออกมานะครับแล้วก็ ใช้เครื่องเก่าเอามาทำเป็นเครื่องสำรองไว้ก่อนแต่ว่าน้ำมันไม่แรงนะครับจำเป็นจะต้องมาซ่อมตัวนี้แล้วก็เอาไปใส่กลับคืนแทน แล้วก็เดี๋ยวว่าจะยกให้มันสูงขึ้น สัก ประมาณสักหัวเข่าหรือว่าเลยหัวเข่าหน่อยนะครับกะว่าถ้าน้ำ เกิด ท่วมไม่หนักมากนะครับมันก็จะไม่ถึง โอเคแล้วก็มารื้อดูนะครับก็จากการที่รื้อดูนะครับ ปั๊มน้ำ ปัญหาสาเหตุหลักก็จะอยู่ที่ไอตัวมอเตอร์นะครับมอเตอร์ข้างบนนี้ ตัว เก็บลม ตัว อะไรเนี่ยนะครับไม่มีปัญหานะครับอันนี้ถอดแยกออกมานะครับก็เลยวางอยู่แบบนี้แล้วนะครับอันนี้เป็นส่วนบนอันนี้เป็นส่วนล่าง นะครับ หลายๆบ้านก็น่าจะมีปัญหาปวดหัวเรื่องปั๊มน้ำอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเรา ปั๊มน้ำนี่เป็นเรื่องนึงที่หาช่างซ่อมก็ยากนะหาช่างซ่อมไม่ค่อยจะมีนะครับเพราะมันอาจจะไม่ค่อยเสียด้วยมันอาจจะเสียและต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมด้วยนะ ก็มีนั่นแหละแต่ถ้าเราทำเองก็ จะเข้าใจว่ามัน เสียตรงไหนนะครับส่วนบนจะมี ตัว ปรับเก็บลมนะครับเพื่อสร้างความดันและก็ตัว pressure ตัวนี้นะครับตัว ตัวปรับความดันและก็ตัวให้น้ำเข้าน้ำออกต่อกับใบพัดอ่าเอ็ดเอ็ดตัวนี้ไม่เกี่ยวอ่านี่เอามาไว้รอง อ่า กล้องอาจจะก้มๆเงยๆบ้างก็ต้องขออภัยเนาะส่วนที่มีปัญหาคือตัวนี้ครับในมอเตอร์ก็จะมี <coughs> ก็จะมี ขดลวดอยู่นะครับแล้วก็ ต่อจากนั้นก็จะมีตัวนี้ครับ เป็นตัวเรียกว่าอะไรเดียว เป็นตัวแม่เหล็กเป็นตัวเหล็ก แกนขดลวด ใส่เข้าไปเพื่อที่จะสร้าง สร้างแรงหมุนเนาะสร้างสร้างไฟฟ้าแล้วก็สร้างแรงหมุนนะครับซึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมี นี่นะครับ มีลูกปืนอยู่สองด้าน ตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งผมถอดออกมาแล้วนะครับถอดออกมา ก็ตัวนี้ตัวที่น่าสงสัยที่สุดนะครับเพราะว่ามัน มันโยกด้วย โยกเยกโยกเยแล้วก็หมุนแล้วก็เสียงมันดังด้วยอันนี้อัดจระบีไปแล้วก็ไม่หายนะครับ ก็เลยจะต้องเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้นะครับวันนี้เราก็ ไปซื้ออะไรมาแล้ว แข็งหน่อยนะครับอืม อ่า โอเค ก็เราจะมาเปลี่ยนอ่าตัวลูกปืนนี้แล้วก็ ไปซื้อมาแล้วนะครับที่ร้านข้างนอก เอ่อ ซื้อเบอร์เดียวกันนะอืม บ้านเราขายที่ร้านในในตลาดในเมืองยะลานี่ขาย ลูกละร้อยนะ เขาบอกลดราคาให้แล้วก็ ลูกละร้อยบาท อืมแต่ถ้าซื้อในออนไลน์ในร้านค้าออนไลน์น่าจะไม่ถึงนะครับน่าจะสี่ห้าสิบบาทก็มีก็ เลยเรารีบใช้ก็เลยซื้อมาซื้อมาสำรองอีกตัวหนึ่งนะครับซื้อมาสองตัวก็ลงทุนชุดนี้ไปสองร้อยนะครับอันนี้ก็ยังไม่ใช่เกรดดีมากนะครับ เขาก็บอกว่า Japan Japan ก็โอเคอ่านะครับเป็นลูกปืนแบริ่ง นะ เราก็จะมาใส่นะครับ ถ้าจะเอาตัวแท้ศูนย์ตัวของเหมือนกับมันคล้ายๆกับของที่มอไซค์ใช้อยู่ของ Honda ของอะไร ก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ อันนี้ก็โอเคได้เกรดนี้มาก่อน อ่าเดี๋ยว เป็นลูกปืนที่ไม่มีฝาปิดเออ เราก็จะต้องแกะฝาปิดจากตัวเดิมมาใส่แต่ก่อนจะแกะเดี๋ยวเราก็ อ่าเราก็ใส่น้ำจาระบี โอเคเราก็จะใส่จาระบีอัดจาระบีเข้าไปสัก นิดหนึ่งนะครับ อ่าเราก็ใส่จาระบีนะครับ เพื่อความใช้งานการใช้งานที่ได้ยาวนานขึ้น จาระบีหนึ่งกระป๋องนี่ใช้ได้ ครอบจักรวาลนะครับซ่อมเป็นปีก็ไม่หมด ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะซื้อมาติดบ้านไว้นะครับคือจาระบีนะครับอันนี้เป็นเกรดที่ ทนความร้อนได้ ได้พอประมาณนะครับบางทีเราก็มาใช้กับมา พวกลูกปืนของล้อมอไซค์ล้ออะไรได้นะแต่ว่าถ้าหากว่าอะไรที่หมุนเร็วๆเช่นพวก รถออโต้อะไรพวกนี้ ตอนนี้ไม่เหมาะนะครับมันจะเหลว ต้องใช้จาระบีเฉพาะ ถ้าเราจะมาใช้กับพวก พวก พวกจานหน้าจานหลังชุดคลัตช์ของมอเตอร์ไซค์ออโต้นะครับต้องซื้อซื้อจาระบีเฉพาะของเขาที่ มันไม่ละลายนะครับเมื่อมันร้อนเรามันหมุนเร็วๆอย่างนี้ ก็โอเคอันนี้ใช้ได้ระดับนึงอ่าเดี๋ยวเรา มาแกะลูกปืนฝาปิดลูกปืนนี้ใส่แทน แกะต้องระวังหน่อยนะครับถ้ามันบูดเบี้ยวมันก็ใส่ไม่อยู่ไม่อยู่ สรุปคือมันใส่ไม่ลงนะครับฝามันคนละรุ่นกัน ก็ ก็ไม่ต้องใส่ก็แล้วกันนะครับถ้าอย่างนั้น อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอา ลูกปืนใส่ลงไปก่อนนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวจะเอากระดาษทรายมา เช็ด ชโลมจระบีเล็กน้อย แล้วก็ต้องหาอะไรที่มัน เสมอเสมอกันนะครับค่อยๆเคาะเคาะลงไปอย่าให้เบี้ยวเนาะ ก็อย่าทำได้ไหมทำเป็นตามเราก็เคาะลงไปครับอ่าเนี่ยวิธีเอา มาลงไปแล้วยังไม่สุดนะให้ลงสุดกว่านี้ต้องหาที่เอาต่อ ระวังไปให้มันพัก วิธีการวิธีนึงครับประโยชน์นะครับเนี่ย อีกนิดนึงอีกนิดนึง ระวังหัว เคาะออกมาเดี๋ยวความบายไม่เป็นไรอีก ไม่ ได้อ่านี่นะครับตัวที่มันตัวนี้แต่ว่าอ่ะ เราไม่ได้ใส่ฝาเพราะมันใส่ไม่ลงนะครับใส่ไปก็เดี๋ยวจะหลุดอีกก็ช่างมัน อืม ส่วนตัวข้างบนมีฝา อ่าเดี๋ยว ไอ้ตรงนี้ ที่เราเคาะเมื่อกี้อ่ะมีรอยนิดหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปจัดการทีหลังนะครับส่วนต่อเนื่องนะครับจากลูกปืนนั้นอันนี้เก็บเอาเรียงลำดับเอาไว้นะครับมันจะได้ไม่หายนะ อ่าตอนถอดนะครับ โอเคเดี๋ยวก็จะใส่ลำดับไปตามนี้เลยนะครับ ลุงก็ลืมแล้วมีอะไรต่ออีกนะครับ อันนี้มีรอยบากอยู่ ลืมอะไรไปอีกหรือเปล่า โอเคนะครับมาต่อเมื่อกี้ลืมลืมหลงหลงลืมลืมนิดนึงว่าไอ้ตัวไหนมันใส่ต่อก็คง ควรจะเป็นตัวนี้ นะครับ ควรจะเป็นตัวนี้เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ครับ ก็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  ใช้ครับ ที่ต้องใช้ไม้ใช้หัวไม่เสียครับหัวโอเคนะ ก็จะมาล็อกที่ไหนก็ อ๋อ โอเคไม่ว่าไอ้ตัวนี้ไปมันจะ ไป ไปดีไหม โอเคอ่ะต่อ มันจะมี น็อตล็อกอยู่ สองตัว ครับแล้วก็ เดี๋ยวมาล็อกน็อตสองตัวนี้นะครับ จะยาวจะยาวไปจะยาวไปอ่ะเดี๋ยวล็อกน็อตสองตัวนี้ครับ เพื่อไม่ให้ลูกปืนลูกปืนไม่หลุดแล้ว โอเค มากันไป ผมก็อาจจะไม่ได้ก็ไปก่อนนะ มันจะล็อกไหลบ่าของตัวตลับลูกปืนไว้ครับให้มันกระดอนขึ้นมาสังเกตมันกระดอนขึ้นมาก็ไปหลายรอบ โอเคเก็บยาวเราก็ตัดต่อนะครับ ไม่ค่อยเห็นก็ไป เอายื่นไกลไปตาลงก็ไม่เห็นอีก ใส่ไว้ เบอร์ขยายสูงๆแล้ว ล็อกนิดนึงโอเคตอนนี้ หลังจากนั้นก็หันมามองฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีรูอยู่ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเอา อะไรพวกนี้นะครับสองสามสี่อย่างนี้นะครับใส่ลงไป ในรูนี้ตามลำดับนะครับ ไม่รู้วิดีโอมันตัดไปตอนไหนนะครับโอเคตอนนี้เราประกอบ ทดลองเทสแล้วประกอบกลับเข้าไปแล้วแล้วเราก็จะยึดน็อตนะครับสามตัวระหว่างมอเตอร์กับไอตัวชุด ชุดบนของเขานะครับเนี่ยสามตัวนี้นะครับน็อตอยู่ด้านนู้นจะพลิก เบาๆเบาๆไม่ค่อยเห็นขอไป เข้าไปลุกเข้าไปลุก เมื่อกี้มันยังเข้าอยู่ ซ่อมไปก็ดีกว่าดีกว่า ทิ้งเฉยๆนะครับเสียก็ของเราเองซ่อมไม่ได้พังก็ของเราเอง ไม่มีใครมาว่าอะไรครับ อีกตัวนะ ให้ลงล็อกของเขา ลงหรือเปล่าไม่ได้ลง หมุนมือนิดนึงนำก่อน แล้วก็ พอพอประมาณก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งข้างล่างนี่นะครับ หมุนมือหมุนมือพอติด พอมันเข้าเกลียวมันเข้าตรงรูก่อนอ่าเสร็จปั๊บเราก็ ใช้ไขควงใช้ประแจตัวทีหมุนเข้าไป อ่าพอตึงๆมือก็ปรับด้านอื่นครับมันจะมีลูกยางอยู่เป็นปะเก็นยางอยู่นะครับ ปะเก็นยางอยู่ฝนมาอีกแล้ว ไม่รู้จะรอดไหมปีนี้นะครับ ดูท่าแล้ว น่าเป็นห่วงอีกปีหนึ่ง ปีที่แล้วยังไม่ฟื้นเลย นะครับท่านผู้ชม ปีที่แล้ว ส่งเรื่องเยียวยาไปก็เงียบ ปีนี้น้องน้ำจะมารอบใหม่อีกแล้ว อ่าก็ประมาณนี้นะครับอ่ะ ทีนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว อ่าเราลองมาเทสดูอีกรอบนึงอ่านะครับ ปึ๊บ เป็นไรไป พอปิดฝาใช่ไหมไอไอไอใบพัดเมื่อกี้มันก็จะถูกครอบกับอันนี้นะครับเสียงมันก็จะ ถูกปิดไปด้วย อ่าเสียงก็จะเงียบตามไปด้วยครับโอ้เสียงน่าพอใจมาก แต่ไม่รู้จะรอดได้นานแค่ไหนนะครับ นี่รอยน้ำท่วมยังไม่ได้เช็ดยังไม่หมดเลย โอ้เงียบมาก ก็ถือว่าคลิปนี้ประสบความสำเร็จนะครับ ในการซ่อมเครื่องสูบน้ำของเราให้กลับมาใช้งานและก็มีเสียงที่ไม่ดังรบกวนทั้งเราและก็เพื่อนบ้าน นะครับ ใกล้เคียงกับตอนซื้อใหม่ เดี๋ยวเราก็จะไป ประกอบไปติดตั้งนะครับแล้วก็จะยกให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมสักนิดนึงเพื่อหนีน้ำนะครับมันจะได้ไม่ต้องมาซ่อมใหม่อีกถ้าโดนน้ำอีกรอบหนึ่งผมว่าน่าจะสิ้นชีพละน่าจะปลุกไม่ฟื้นโอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ